สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตดูอาการแม่
เอาเอาเอา
น้องพันล้านนะคะ
เอาไปไหนไป เอาไปเจอกับเจอเจอ
เอาน้องมาเดินออกกำลังกายนอกบ้านนะคะ ว่าน้องดูเขายืนซึมเลยนะคะนี่
เอ้ย
ทำไมน้องไม่
เตรียมระวังปีปิด
เดินเลยนะ
<laughs>
ปีปิดไฟหมดเลย
ฮะ
ดื้อ
ดูเขาทำท่าทางยังไงนะ เขาปวดท้องหรือว่ายังไง
ปวดท้อง
กล้วยกล้วยกินไม่ได้เลยบอก
เอาเลย
โอ้
ควรเติม
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยลูกเอาเลยตาม
ดูเขาเล่นนะคะ เอาสกี
อ๋อมันยัง
สบายเลย
เลยลูก
อยู่แม่นติ
ฟรีฟรีล่อเลย <laughs> ดูนะคะ
ครับจะพาเขาไปดูใกล้ๆนะครับผม
คุณแม่จ๋า ดูอาการน้องนะคะ ก็ น้องก็ไม่ค่อย เท่าไหร่นะคะ แม่จ๋า
กินอะไรมันกินได้เพราะมันไม่แห้งท้องมัน
อะไรน้องย่าน้องก็ไม่ค่อยกินนะคะ
มันเอามากินมันกินอะไรมันหากิน
บนสูงนั่นล่ะน้องควาน
เอาบ่
ช่วยหน่อย
เอาไป
ช่วยช่วยดูให้น้องอ้าปากหน่อยสิลูก
สูงเนาะ สูง ยังได้น้องสิอ้าปาก
หนู
มีมีตุ่มไหมควรตึง
น้องคงกลัวนะคะ กลัวว่าจะป้อนยานะคะ
ไม่มีนะ
ป้าก็ปากก็ไม่อ้านะคะเนี่ย เห็นไหมควรเติง
เห็นอยู่
เป็นยังไง
ปกติดีแต่ว่ามันกินยากเฉยๆ
อ๋อ
ได้ปะแป้งเขาบ่เป็นกัน สงสัยปวดท้องอยู่
ดูควรเติงว่า
ถอย
มุ่งนา
ปากน้องก็ปกติ
ถอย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 
ถอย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 
ดีนะคะ
เดี๋ยวปล่อย
เอาเลยส้นกระโดดส้นไรนะท่าน
วันน้าปล่อยให้เข้าบ้านเลยไปลูกไปเข้าบ้านเลยไป ร้านนะเข้าบ้านเลยลูกมา
ลองเลยไปฝั่งนี้
ไหนลูก จะเดินไปไหนก็ไปเลยลูกจ๋า เดินไปเล่นเลยเลยจ้า
เอาเลยเอาเลยเล่นเลย อนุญาตให้วันนี้เอาเลยตามสบาย
ลองปล่อยน้อง ตั้งอยู่ทางกองไฟ
ดูนะคะน้องนะคะ เอาไว้ตรงไหนก็ยืนตรงนั้นนะคะ น้องไม่ขยับไปไหนเลย
ไม่กินอะไรเลย
ไม่กินอะไรเลยนะคะ
ลองเอาเขาไปปลาหยาว่างๆบ่
มามาร้านมาลูกมาเข้าคอกมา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 ไปไปหากล้วยไป
เราก็น่าเป็นห่วงน้องเหมือนกันนะคะแม่จ๋า
ทางต้นกล้วยนี่ไหมที่เขากินว่างๆ
ดูอาการน้องนะคะ
อืม อาการคือว่าซึมเลยนะครับ
ซึมเหมือนช้างง่วงนอนนะคะ
ครับก็
เขาไม่ล่าเริงเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะ นี่ไม่ไปไหนเลย
เราก็จะ ไลฟ์ให้คุณแม่ดูนะครับ คืนนี้นะครับ ผมจะให้ดูอาการน้องนะครับผม ครอบครัวฝั่งพลานนะครับก็
มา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 ลงมา มามาเอาของมาผิงไฟมาตลาดมาเออ
ไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
มาบ่มา
บ่เอาไปกินหมองต้นกล้วยนะแม่หมองที่พันล้านเคยกินว่างๆ
นี่เราก็ปล่อยให้น้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามใจของน้องนะคะ
เดี๋ยวไปลองเอาเขาไปกินหมองกกล้วยเบิ่ง
เอาไปไหนน้องก็ไม่กินหญ้าเหมือน
หมองกกกล้วยว่างๆเขากิน
เดิมนะคะ จะเอาเข้าคอกนะคะ จะเอาน้องเข้าคอกไป ผิงไฟนะคะ เราได้ก่อไฟให้น้องแล้ว ดูนะคะ ดูน้ำก็ เป็นบวกเป็นหนองหมดแล้วนะคะนี่ เพราะว่าฝนตกทั้งวันนะคะนี่
เดี๋ยวพันล้านกิน
เดินไปค่ะ เดินตามน้องไปนะคะ
แล้วเอาไปหมองกกกล้วยก่อนเดี๋ยวพันล้านกิน เบาว่างๆนี่มองนี่มองงูคำอยู่ ไปเลย
ปล่อยเลยน้องจะกินกล้วยก็ให้น้องกินไปเลย
มาหลานมาลูกมา เออ
กินบ่ ดมเบิ่ง บ่กิน บ่กินอิหยังเลย
ดูหน้าตาน้องบวมไหมพ่อควาน
ก็ ปกติทุกอย่างครับ ปกติครับผม
อ่ามันไม่บวมนะปกติอยู่นี่
อืม
มันคือว่าอยู่ข้างใต้มันแยกออก
แต่ว่าคุณแม่ดูแล้วนะพ่อควานเมื่อวานน้อง แก้มไม่บวมถึงขนาดนี้นะนี่
แมน
นี่ นี่
แมน
นี่ แก้มน้องไม่บวมถึงขนาดนี้นะ
อันนี้ นี่ตรงนี้นี่ฝั่งนี้หนักเลย
นี่แม่นี่แม่เบิ่งวันนี้แม่จอนี่แม่นี่
เออนั่นแหละ
นี่ฝั่งขวานี่
ไม่ใช่บวมไอตอนหมอฉีดยาบ่เนาะไม่ใช่เนาะ
ฝั่งขวา ฝั่งขวานี่
นี่นี่นี่
ฝั่งขวานี่หนักเลย
แก้มน้องก็บวมเลยด้วยเริ่มขึ้นแล้วนะนี่น่ะ
เดี๋ยวให้หมอให้หมอมาเบิ่ง
อืม
อาการยิ่งยิ่งเศร้าไปซึมไป
ดูเบิ่ง
จ้ะ
เรื่อย
รู้ว่ากินยาไม่ได้นะ
แต่ว่าน้องจะซึมซึมกว่าเมื่อวานนะคะนี่
อาการก็
เมื่อวานที่คุณแม่ไปดูกับ น้องออยนะ
มันจะบวมขึ้นอยู่หน่อยหนึงอยู่ดีเลยนี่
อืมมันฝั่งขวานี่คอยสังเกตอยู่แล้ว
จ้าบวมขึ้นแล้วนะ อืม
มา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 
พาน้องไปกอที่กองไฟเลยค่ะนี่ฝนก็รินด้วย
ผมเศร้าลิ้นนะ
คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าน่าก็น่าเป็นห่วงน้องเหมือนกันนะคะ น้องก็ซึมไม่กินอะไรเลยนะคะนี่
เดี๋ยวคืนนี้ <laughs> คืนนี้แหละสิไล่ให้เบิ่ง
จ้า ที่หมู่บ้านเราก็ เอา อะไรแล้วเป็นอะไรแล้วลูก ดูนะคะก็เอาน้องมาเข้าคอกเลยนะคะนี่ ให้น้องแล้วก็เรา เราก็ได้ก่อกองไฟ ให้น้องได้ผิงนะคะ แล้วก็เอายา
อะไรผิงไฟน่ะอะไรผิง
เอายาสมุนไพรนะคะ ใส่กองไฟให้น้องได้
อะไรผิงไฟ เออ เรียนมาจากไหนผิงไฟเนี่ย
โอ้ย ภาษาลาวค่ะภาษาลาวพูดตลกตลกนะคะ
ไทย
ดูนะคะอาการน้องตาน้องก็ เหมือน ช้างจะนอนนะคะ
เราอยากจะบอกคุณ
ว่าน้ำตาไหลแห้งเลยนะ
มันถูกควนไฟบ่
แม่น้ำตาหลอกคอนะ อันของฝากให้คือว่าจะนอนไปนอนคือหัวคืนนั้น ยังมากกับสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงได้
อืมสองชั่วโมง น้ำตาน้องก็ไหลด้วยค่ะ
เช็ดออกเบา
ดูนะคะ พ่อควานก็ไปเช็ดน้ำตาให้น้องด้วยนะ
สั่งไปนอน
เที่ยงนี้เขากันนอนน้อยเดียว เที่ยง
เวลาสั่ง หางกะทิจะสีหมูกะทิจะสีแบบนี้แห้งใจเลย
แต่ว่าอาการน้องทองคูณแต่ก่อนเป็นอ่ะหูเขาก็ กระพริบเนี่ย
มันขึ้นดีแล้วล่ะ
อืม ดูคุณพ่อก็มาดูอาการน้องนะคะนี่
อือ
น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะแม่จ๋า
กล้วยก็บ่กิน
หันหน้านี้เสย
บกกินแจ้งว่าบ่ทุกวิธีทางแล้ว
ตะกี้ ตะกี้ตะกี้คือเอิ่นใส่น้ำบ่ทัน
อะไรน้องก็ไม่กินเลยนะคะ
พันล้านทำทุกวิธีทางอยากให้พันล้านเป็นแฟน
ดูคอก็บวมด้วยคุณพ่อควานได้เอาน้ำอุ่นประคบไหมนะ
ประคบครับ
บวมอยู่บ่เจ้า มันมันเป็นจังซี่บ่
บวมกว่าเมื่อวานค่ะพ่อเมื่อวานคุณแม่ไปดูไม่ไม่ถึงขนาดนี้นะ
อ๋ออันนี้บุกตน
บอ
บอที่แก้มน่ะ
อ๋อที่แก้แมนยูคัน
นี่นะ
อันนั้น
อืม
มองคอ
แจ้งมาคือว่าเขาเอง
ไอ้คอมันได้เป็นไรแม่คอปกติอยู่แต่ไอ้ตรง
คอ
จ้า
นี้
มันหายแล้วไงเมื่อวานบวมเมื่อวานบวม
ไอ้ตรงหน้าเนี่ย
แต่ว่าแก้มน่ะแก้มที่
เอาอันนั้นของเขาเองธรรมชาติเขา
แก้ม
ฮะ
แม่นบ่อยู่
ธรรมชาติ
แม่นแก้มเป็นจั่งซี้ได้ปกติ
แก้มตุยอ่ะ
บ่นะ
เย่สิมาเถียงกับเบาอยู่เบาอยู่
เออ แม่นอยู่
แก้มตุยอะไรก็
แก้มปกตินี่
นี่เด้
แก้มงามแก้มตุย
อืมเกมงามเกมตุยค่ะ
แม่ก็ว่า
แต่ว่า
เขาว่า
บวมๆเลย
หมู่ว่านยอมรับว่าข้อมองข้อ
เขาว่าผู้สาวลูกสาวเขาแก้มงามแก้มตุยค่ะ
ก็ว่าน่าจะบวมแต่ว่าบ่บวมนะอยู่
อืมดู
ลุงว่าบวมไหม
แต่แม่ดูก็เหมือนแปลกๆนะ
ข้อยก็ว่าบวมบวม
ลุงว่าบวมไหม
อันนี้คือว่าว่าบวม
อืม
บ่ไม่ได้นี่แหมหมายถึงหมองแก้มหมองนี่
เออเบิ่งมึงคักๆเด้อ
เออดูให้ชัดเจนนะคะพ่อควานขา
ลุงลุงว่าบวมเลย
ข้อยว่าบวม
พออนามันบ่เป็นจังซี่ไหมก็สีบาไหม
แม่น
ปกติมันต้องเป็น
หน้าตึงแฮงนี่
เอ้ยนี่นี่มันนี่ เป็นหัวบ่ได้ไหมนี่ไหมนี่ไหมเป็นรอยนี่ไหมนี่
อืมอืม
ลองให้หมอดู
แต่คอบ่เป็นหยังคอปกติอยู่คอนี่
แม่นหมองคอหายแล้วเอาน้ำมันครบแล้ว
มันคอตึงนี่นะเดี๋ยวหมอหมอฉีดยานะ
อืมมันบวมหมอฉีดยานะคะ
ว่าแก้แก้มตุยอ่ะอันนี้มันบกแก้มตุยมันมันแก้มมัน
อืม
ถ้าแก้มตุยอ่ะ
นี่
ต้องออกมากกว่านี้อีกต้องอุตุมาก
ดาว
มาอีก คือว่าต้องตรงตัวนี้ขึ้นมาอีก
จ้า มาดูอาการน้องนะคะแม่จ๋าดูอาการน้องพันล้านนะคะ
เฮ็ดน้ำเบาๆ
คลิปนี้คุณแม่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
จมน้ำไม่ได้ จมน้ำนะไปประคบไอ้หมองหมองหมอฉีดยานะ
แม่คนไหนเข้ามาก็กดไลค์กดติดตามช่องพลาย
ต้มจะว่าปวดแล้ว
ทองคูณเยอะๆนะคะมาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่
ต้มน้ำก็ยังน้ำก็บ่เรือ
กำลังให้น้องพันล้านด้วยนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋าเป็นกำลังใจให้น้องพันล้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คือเก่าตอนนี้ ผม